สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีครับ เลิกงามย่ามดีครับ <laughs> ส่งมอบรถคุณพ่อเสริมชัยนะครับคุณพ่อเสริมชัยเพิ่นญี่ปุ่นนะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ นี่ลูกชายเพิ่นนะครับครับเขาเพิ่งครับมองจอดประเทศดีดี <laughs> จวดจาดครับ เพิ่นจะขับเขาเอาเลิกนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นล่างานมารับรถนะครับ <laughs> ออกมาตีสามครับเมื่อเช้านี้มาเก้าโมงพอดีนะครับ อ่ามันมานครับบานนี้ ครับ เอาเดี๋ยวให้สร้างคนแนะนำวิธีการใส่งานครับ อ่า ทดสอบรถครับที่นี่คุณพ่อเสริมชัยครับขึ้นไปครับ ตาตจวครับ <laughs> สร้างตาครับ ผ้าพ่อเป็นไทย ครับ ครับอ่า ช่างตาครับ มันเหนียวครับอยู่หมองนี้นะครับ จะไปหันมันก็มีแต่หญ้าครับบ่ค่อยเหนียว โอ้โห ไปคือเก่าครับหัวแรงผิดหลายนะครับ เป็นจังไดครับหญ้าหลายๆพานหก ซี เอ็ม ที ครับสโลแกนไทยลึกยังแกนโลกเป็นว่า <laughs> โอ้ยมาตรฐานคือเก่าครับ อันนี้คุณพ่อเสริมชัยเพิ่นซื้อเงินสดนะครับซื้อเงินสดอันที่จริง ลูกชายเพิ่น ติดงานครับล่าอ้ายเราล่างานบ่ได้นะครับ ก็เลย <laughs> ก็เลยให้พ่อลองนะครับ เดี๋ยวสิตั้งห้างใหม่อยู่ครับ <laughs> ลองมือซะก่อนครับเพราะก็ได้สองข้องนะครับ ไปทางหน้ามันจะเขาเลิกปวดอยู่นะครับ โอ้เบิ่งที่เหรอครับหญ้า <laughs> แล้วมันไถเข่าเสยโอ้ยมาทานนี่ลีขนาดพานบ่ทันคมนี่นี่ คิวซีอือๆครับโอ้ ครับ มันจะเป็นคู่แล้วเอาใบเอานี่ขึ้นครับใบหน้าขึ้น สักครู่ครับสักครู่เดี๋ยวตั้งพานรับชมกันต่อครับ <laughs> ตั้งไม่ใบทั้งหนามันเขาโหดครับจักสิเป็นยังไงดอกเดี๋ยวรอมันก่อนครับ <laughs> ช่างต้าจัดให้ อ้าว ดินแบบเหนียวเลยครับที่นี่ เนี่ยแนะนำไปพร้อมนะครับแนะนำไปพร้อมเลย มาทานคือเก่านะครับ ไปบ้านนี้ <laughs> เรื่องเขาเกียร์ เป็นยังไงครับเขาว่าวันนี้ <laughs> ไถลึกยังแกนโลกครับ <laughs> เป็นได มาทานครับ ขนาด หญ้าหลายๆฟางหนาๆนะครับนี่ <laughs> เขาโพดบ่ เอาตั้งไหม เขาโพดว่าสันมานี่ เป็นยังไงครับเขาโพดอยู่บ่ <laughs> ผมก็ตั้งก็เป็นผมก็ตั้งไปโหลดละ มาตรฐานคือเก่าครับ ซีเอ็มที่ แรกๆมันก็สีดังยี่ๆๆนะครับ <coughs> สักกะหลาดยังไง โอ้หนู ข้อขาดเลยวะนี่ โอ้ยหญ้าไว้ขาดปวดๆเลย โอ้มีหอดงูนี่ อุดมสมบูรณ์แห้ง <laughs> สร้างตา เบื้องที่แหละครับพื้นที่พอเล่านะครับเพชรเกษตร มีเบิร์ดครับหาสิบหกสิบไร่ปลูกวัดสวน พุ่น นี่ครับ บ่อเลี้ยงปลา นี่เฮ็ดหน้า ครับปลูกหญ้าปลูกอิหยังกูล่ะคุณ <laughs> เหนียวเป็นเหนียวครับดินเหนียวเป็นเหนียว อีกรอบกันพอแล้ววะ นี่แหละครับแรงบิดไหลมาใส่ตอนนี้แหละนี่แหละครับ เห็นไหมครับ นี่นะ เอาบอกว่าจบนะครับเนาะกรณีมันดังกับน้ำมันเครื่องเก่าหรือน้ำมันเครื่องใหม่หยอดนะครับเนี่ย หยอดหัวหยอดท้ายนะครับตรงที่เป็นปืนอันนี้ มันยังเสียหายนะครับเล็กซีเล็กมันธรรมดาครับของใหม่ <laughs> โอ้ คือเรียนหันแถวบ้าน <laughs> พอเสริมใช่เห็นว่าอีกจักรอบกันมาสั่นพ่อยังสิขึ้นแล้ววะ <laughs>
เขามันน้อยดู
เขาเขาโพดบ่พ่อ
ให้มันเขา
ให้มันเขา ต้าหมุนหมุนขึ้นอีกหมุนฟังพุ่นขึ้นอีก มันข่างเฟื่องไอ้เสือ
วางเครื่องคือ
มันข่างเฟื่องไอ้เสือหมุนขึ้นหมุนขึ้นเออ พอพอพอ อย่าหมุนหลาย <laughs> หลายเขาเลย มันถือข้องเฟื่องนะครับ มันถือข้องเฟื่องครับมันก็ธรรมดาครับเพราะเฟื่องรถอันนี้รถเกี่ยวใหญ่นะครับเฟื่องห้อยมัน นะหมองมันบ่มีเฟื่องมันก็เขา นะครับถ้าเบื้องหมองมันบ่มีเฟื่อง พอดีครับ หมองมีเฟื่องก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าเฟื่องมันหนาพอแล้วบ่ได้อัดออกครับ รถเกี่ยวใหญ่โช นี่ครับหมองมันบ่มีเฟื่องเห็นบ่ จวดจ้าดครับ โอ้กบก็มีนะนี่ อุดมสมบูรณ์แห้ง อืมนี่ครับ ฮึดฮึดฮึดคิวซีละบานรถใหม่ พอดีครับบานนี้นี่ถ้ามันบ่มีเฟื่องนะครับมันก็ไถงาม ครับ มันมีเฟืองก็ธรรมดาครับ <laughs> ห่วยคือขี่แห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> อ่าอันนี้พ่อเพิ่นจองไว้ตั้งแต่เดือนน่าจะเป็นกันยาหรือสิงหานี่แหละครับ พ่อเพิ่นซื้อผ่านธกสนะครับ เงินสด หกแสนสามหมื่นห้าพันนะครับหกแสนสามหมื่นห้าพัน มาทานคือเก่าครับเพิ่นมาเพิ่นธกสเพิ่นอย่างนี้ อันที่จริงเพิ่นอนุมัติตั้งแต่ก่อนปีใหม่แหละครับ แต่ว่าเซลกะติดส่งรถก็เลย แจ้งพ่อเพิ่นมามัน <laughs> มันติดส่งรถวันที่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ พ่อเราก็เลยว่าข้าสันเอาหลังปีใหม่ก็ได้นะครับ ก็เลยได้มือดีคือสิบมกราครับ <laughs> สิบมกรา ครับ เลิกงามยามดี โอ้งามงามครับ ดินงาม <laughs> จะขอลองไถดูว่าซั่น สติกเกอร์ละหกแสนครับแถมคือเก่าครับ มาตรฐานครับ นะเพื่อสิให้พ่อเสริมชัยลองได้บ่ โอ้เละอีกตัวนี้ <laughs> อ่ามือใหม่ครับธรรมดาครับมือใหม่ พอมันเคยครับรถปิกอัพครับยังไม่เคยครับรถไถนะครับ เอ้ยเบิ่งครับ ฟังเสียงนะครับฟังเสียง <laughs> เสียงหญ้าไว้นะครับเพิ่งที่ <laughs> เขาเสย ไทยลึกยังแกนโลกบอกอีกแน่ครับ <laughs> มันมีกบวะ อ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ พอดีมีสายเขานะครับเดี๋ยวเซลกาขออนุญาตรับสายก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ มันสิยาวโพดนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ